หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยปาสาทิโกและท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ผมชื่อกุ้งนะครับธีรภัทร เทศทองรับเช่ารับซื้อวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยแล้วก็มีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้พามาดูวัตถุมงคลรุ่นยอดนิยมอันดับต้นๆของหลวงพ่อรวยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น อะไรท่านก็หลายๆท่านอาจจะทราบอยู่แล้วนะฮะ แต่บางท่านอาจจะ มือใหม่แนะนำสำหรับมือใหม่และท่านที่ เพิ่งเคย เข้ามาศึกษาสะสมเนาะก็คือ อันนี้จะเป็นรุ่นไตรมาส 59 รวยรวยรวยนะครับ ก็สร้างไว้ในหลายๆเนื้อนะหลายๆมีรุ่นเดียวแต่ว่าหลายๆเนื้อก็คือวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ย การที่วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยทำไว้หลายๆเนื้อก็คือประชาชนหรือว่าบุคคลที่ต้องการเช่าบูชาทั่วไปเนี่ยนะก็ จะได้เช่าได้ครบ ทุกกลุ่มคนเลยทุกกลุ่มผู้มีรายได้บางทีคนที่ สนใจอยากได้เนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่มี ต้นทุนอยู่ไม่สูงมากก็อาจจะเช่าเนื้อทองแดงเช่าเนื้อ อะไรดีนะอาบาก้าทองทิพย์ที่เบาๆแบบนี้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ทองแดงหยิบแบบนี้ให้ดูก่อน อันนี้คือ อาปาก้าทองแดง ทองทิพย์แบบนี้นะ อาปาก้าทองแดงทองทิพย์แบบนี้นะครับทุกๆท่าน แบบนี้นะโอ้เดี๋ยวจัดเรียงให้สวยงามก่อน นี่นะครับ แบบนี้ ราคาวัดตอนนั้นนะ200 บาทนะครับสำหรับทองแดงและ ทองแดงและทองทิพย์ส่วนอัปาก้านี่ไม่แน่ใจว่าอาจจะ300อาจจะแพงกว่านะครับแต่ว่าผมทันนะครับ ผมทันเช่ารุ่นเนื้อนี้ในราคา 200-300 นะครับผมทันเช่านะครับทองแดงเนี่ยผมทันในราคา 250 บาท อันนี้ผมทันแน่นอนเราเคยเช่าในราคา 250 บาท และเคยเอาแบ่งปันแค่ 350 บาทตอนนั้นเมื่อนานมาแล้วนะครับ นี่อัปปาก้าอาจจะแพงหน่อยอัปปาก้านี่จะเป็นสีที่ คล้ายๆกับเนื้อเงินนะอัปปาก้าก็จะ สีค่อนข้างขาวหน่อยทองแดงก็จะเป็นทองแดงรมดำผิวก็จะดำส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ก็จะ เป็นเนื้อที่ สีทองคล้ายทองคำนะครับ หลายๆคนชอบมากเอามาดูทองทิพย์ ในหลายๆคนที่ชอบมาก ผมก็เป็นหนึ่งในหลายๆคนที่ชอบมากนะครับหนึ่งในหลายๆคนที่ชอบเนื้อทองทิพย์นะครับ มาดูทีละเนื้อเดี๋ยววันนี้นะฮะวันนี้จะพามาดูการแยกแยะแม่พิมพ์เท่าที่ผม เอาสำหรับมาตรฐานของผมเองแล้วกันนะที่ผมเคยเห็นมาที่เคยเช่ามาจากประสบการณ์ของผมนะแต่ไม่รู้ว่ามาตรฐานสากลเขาแยกกันยังไงแต่รู้ว่าที่ผมเคยเจอแล้วมันแท้จะมีแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็แยกแค่จุดเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีการแยกอีกแบบแต่นี้มาให้ดูเนื้อทองทิพย์ก่อนทองทิพย์เป็นเนื้อที่สวยมากนะฮะ ทองทิพย์เป็นเนื้อที่สวยมาก เหมือนทองคำหลายๆคนมองมันผ่านเหมือนทองคำมากเลย นะครับเหมือนทองคำมากๆเลย ดูทุกท่าน ทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนี่คือทองทิพย์นะครับทองทิพย์ราคาวัด200ราคาแพงๆเคยไปแตะเป็นหมื่นนะแพงๆเคยไปเป็นหมื่นนะครับ ก็วัตถุมงคลมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดานะครับไม่ต้องตกใจผมเก็บไว้เยอะแยะมากนอนทุนไว้เป็นล้านไม่ได้ตกใจกับราคาที่ขึ้นที่ลงนะครับเพราะว่าแต่ละช่วงราคาจะมีต่างกันช่วงราคาที่จะต่างกันก็ราคาขึ้นราคาลงเป็นเรื่องปกตินะครับ บันไดทั่วไปมีขึ้นมีลงปกตินะฮะมีขาขึ้นก็ต้องมีขาลงแล้วก็วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะบอกเลยว่า ตั้งแต่ผมเช่ามานะครับ การที่ ราคากลับมารอบ2เป็นอะไรที่ บางคนอาจจะหาจับไม่ได้นะครับ อย่างเช่น รวยพันล้านตอนนั้นอะราคาอยู่ ตอนนั้น 40,000 ผมว่าแพงแล้วผมไม่เช่าแหละรวยพันล้าน 40,000 แพงแล้วไปเล่นเลื่อนสมณศักดิ์ดีกว่า อะไรอย่างงี้พอ รวยพันล้านราคามานะครับเลื่อนไปแค่แสนกว่ารวยพันล้านไป300,000นะฮะตอนแพงๆนะครับตอนนี้ราคาลงก็ว่ากันไปตามขึ้นตามลงนะครับตามธรรมชาติของราคานะครับ เมื่อกี้ดูเนื้อล่างๆแล้วนะครับเนื้อทองทิพย์แล้วอันนี้มาดูเนื้อทองแดงอีกเนื้อหนึ่งทองแดงก็เป็นเนื้อล่างที่สวยงามนะครับ อาจจะแยกแยะอะไรต่างๆไว้แล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับสำหรับการ พูดถึงเนื้อต่างๆที่ได้มานะครับทองแดงทุกท่านนะครับ ทองแดงกับนวะสีค่อนข้างคล้ายกันแต่ทุกท่านจดจำให้ดีนะครับทองแดงกับนวะนี่ผิวมองผ่านค่อนข้างคล้ายกันแต่นวะจะออกดำทองแดงนี่จะออกมีความเป็น ทองแดงนะครับสีอุณหภูมิผิวจะสว่างกว่าส่วนนวะจะดำกว่าและตรงนี้นะครับทุกๆท่านเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ นวะนะครับจะมีต่อโค้ดตรงนี้ ต่อโค้ดคำว่ารวยอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะมองเห็นไม่ชัด มันมองไม่ชัดเลยแหละ จะมีคำว่ารวยอยู่ตรงนี้นะครับจะมีคำว่ารวยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมหามุมแสงเจอแล้ว นี่ไงคำว่ารวย นะครับนวะนะครับจะมีคำว่ารวยแล้วก็มีโค้ด95อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นวงกลมตรงนี้95อยู่ตรงนี้นะครับทุกท่านอันนี้คือนวะนะครับ มาดูทองแดงทองแดงมาดูด้านหน้าทองแดงทองแดง ตรงหัวเข่าทั้งสองข้างไม่มีต่อโค้ดอะไรนะครับ ไม่มีต่อโค้ดอะไรนะฮะ มาดูด้านหลังระหว่างทองแดงกับนวะนะครับ จุดสังเกตนะครับเพื่อนๆทุกๆท่าน พี่ๆทุกๆท่านนะครับ คือนวะจะต่อโค้ดอยู่ตรงนี้ริมนี้ชิดไก่ตัวที่อยู่ด้าน ขวามือ ใช่ไหมด้านขวามือส่วนอันนี้ทองแดงจะต่อโค้ดอยู่ซ้ายมือแบบนี้นะฮะและโค้ด95จะมาอยู่ตรงนี้แทนสำหรับทองแดงนะครับทองแดงโค้ด95จะมาอยู่ตรงหูเหรียญแทนนะครับทุกๆท่านนี่โค้ด95ของทองแดงจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือทองความแตกต่างของทองแดงและนวะอาจจะมาทำวิดีโอที่ละเอียดกว่านี้นะครับอาจจะมาทำวิดีโอที่ ละเอียดกว่านี้นะครับให้ทุกๆท่านได้ชมนะ ว่าความแตกต่างระหว่างทองแดงกับนวะเป็นไงเพราะค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งจะเป็นเนื้อ อะไรดีนะเนื้อทองแดงลงยาดีกว่าผมมีเยอะในชุดนี้นะครับ ทองแดงลงยาชุดกรรมการนะฮะ ทองแดงลงยาชุดกรรมการแบบนี้นะครับเป็นทองแดง ลงยาสีขาวชุดกรรมการนะครับ ก็อยู่ในชุดกรรมการนะครับ อันนี้คือผมบอกเสมอว่า ให้จับตาดู ราคานี้ให้ดีนะ จับตาดูให้ดีนะครับ ว่า รุ่นนี้เนื้อนี้ ไปได้ไกลตอนนั้นพยายามบอกทุกคนนะครับตอนที่1,000 กว่าบาทพยายามบอกทุกคนให้เก็บนะฮะตอนนี้ราคาเกินตอนนั้นเป็นหลายเท่าตัวนะครับมาดูความสวยงามของเหรียญชุดกรรมการเนื้อทองแดงลงยานะครับ เหรียญกรรมการเนื้อทองแดงลงยานะครับ นี่ จะดูความสวยแบบนี้นะฮะเคยมีคลิปทำแท้ปลอมไว้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ลองไปดูเปิดดูนะครับคลิปที่ทำแท้ปลอมสำหรับเหรียญทองแดงลงยากรรมการ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะครับอันนี้เป็นด้านหลังพามาชมความสวยงามของเหรียญก่อนแล้วค่อยมาแยกแยะแม่พิมพ์เนาะ โอเค นี่มาดูความสวยงามของเหรียญก่อนนะมีโค้ด95ตรงหูเหรียญแบบนี้นะครับนี่โค้ด95ตรงหูเหรียญแบบนี้นะฮะ ก็ อันนี้ก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บ เป็นเหรียญที่น่าเก็บไว้อยู่นะครับ ใครไม่เก็บผมเก็บนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยใครมีส่งมาให้ผมรับเช่าได้นะครับ ส่งมาได้เลยตามที่ที่ผมให้ไว้นะฮะที่อยู่ที่ผมให้ไว้คือส่งภาพพร้อมราคามาเลยนะครับไม่ต้องรอถามว่ารับเช่าเท่าไหร่คือคุณเปิดราคามาปุ๊บผมตอบไปว่ารับเช่าหรือว่าอาจจะมีการต่อราคาบ้างอะไรเงี้ยมันจะได้เกิดการซื้อขายแต่ถ้าคุณมาถามผมว่าผมรับเช่าเท่าไหร่บางทีผม ไม่มีเวลามาคำนวณนะฮะ มาดูอีกหนึ่งเหรียญที่อยู่ในชุดกรรมการเหมือนกันนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญที่อยู่ในชุดกรรมการเหมือนกันแล้วเป็นเหรียญที่สวยสุดๆนะฮะ เหรียญนี้สวยมากเลย สำหรับเหรียญ ไตรมาส59รวยๆนะครับเนื้อ เงินลงยา ขอบนี้แล้วก็ตรงข้างหน้าเป็นหน้าทองคำนะครับ เหรียญเงินลงยาหน้าทองคำนะครับเนี่ยตรงหน้าหลวงพ่อเป็นทองคำนะครับ ชุดกรรมการนะ ชุดกรรมการต่อกกแบบนี้นะฮะชุดกรรมการต่อกกแบบนี้เมื่อกี้ชุดกรรมการมีต่อโค้ดกอไหมนะมาดูกันนะครับ นี่โค้ดกอเห็นไหมโค้ดกอไก่อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับอันนี้เป็นกอเดียวเป็นทองแดงลงยาขาวจะมีแค่กอเดียวนะฮะส่วนถ้าเป็น อันนี้จะอยู่ด้านหน้าแล้วก็เป็นกกนะครับ นี่ สวยนะ นี่เป็น95อยู่อีกแถบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเงินลงยาหน้าทองคำนะครับอันนี้เลี่ยมทอง นะครับเช่าไว้ตั้งแต่ยังไม่แพงนะครับบอกเลย หลายๆองค์ผมเช่าไว้ตั้งแต่ยังไม่แพงนะครับ ก็ยังอยู่นะครับไม่ใช่คนที่เห็นแก่เงินที่แบบ บวกนิดบวกหน่อยขายไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะฮะ หลายๆคนทักมาแบบ ปล่อยเถอะให้เท่านั้นเท่านี้บางทีผมก็เป็นคนที่เป็นนักสะสมนะผมจะเป็นนักสะสมด้วยแล้วก็เป็นมือขายด้วยนะครับก็อันไหนที่ แบ่งปันแล้วยังไม่มีคนปิดไม่ซีเรียสนะฮะเพราะผมเป็นคนที่เก็บนะครับเน้นเก็บผ่าเนาะ อันนี้สวยนะครับ อีกอันนึงมาเข้าสู่เนื้อเงินแล้วนะครับมาเข้าสู่เนื้อเงินแล้ว อีกอันนึงเนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินสียอดนิยมสำหรับรุ่นนี้เลยนะ นี่เป็นสีที่นิยมสำหรับรุ่นนี้เลยนะครับก็คือ เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับ แล้วงานเลี่ยมทองแบบนี้ไม่ใช่งานเลี่ยมแบบบางๆนะเป็นงานเลี่ยมหนามากนะครับกรอบใบหนึ่งเนี้ยอันเนี้ยไม่ต่ำกว่า7กรัม8กรัมนะครับแบบเนี้ย เนี่ยกรอบสององค์เนี้ยครับ ผมเลี่ยมทองไปเป็นบาทนะครับทุกท่านไม่ต้องตกใจเลยกับ น้ำหนักทองเพราะว่า ก็เก็บรักษาไว้แล้วก็เพื่อความสวยงามเนาะพระเราได้มาใน เราก็อยาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะเสริมบารมีด้วย กรอบทองหรือว่ากรอบแรงต่างแต่ว่าไม่ใช่ผมจะเลี่ยมทองไปซะทุกองค์บางองค์ที่ไม่เลี่ยมทองไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่รักนะ คือ บองตรงทองแพงนะครับ <laughs> ทองแพงแต่ว่า ช่วงนี้อันนี้คือได้มาพร้อมกรอบแล้วครับเก็บมานานพอสมควรนะครับ ถ้าผมปล่อยผมบอกเลยว่าผมกำไรไม่ต่ำกว่า 2-3 หมื่นหรอกครับแต่ ผมไม่ใช่คนที่จะเน้นขายเป็นคนที่เน้นสะสมบ้างแบ่งปันบ้างนะครับตามยุคตามสมัยไปเนาะ อีกอันหนึ่งเหมือนกันอันนี้เป็นเหรียญไตรมาส59รวยๆเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ นี่บอกเลยว่าตอนนั้นผมเช่ามา 8,500 พร้อมทองนะครับหลายๆท่านคิดดูนะครับว่าตอนนี้ก็เปล่าๆมันก็ประมาณนี้แล้วครับก็เกิน 5,000 แล้วครับนี่กรอบทองคำ กรอบทองคำอย่างบางนะครับ อย่างที่ไม่หนามากตอนนั้นก็เช่ามา 8,500 นะครับ ถ้าว่าผมเป็นคนที่ถ้าไม่ใช่มือสะสมอะ ตอนนี้ราคาเหรียญไปเป็นหมื่นแล้วแค่ปล่อยเหรียญอย่างเดียวก็กำไรแล้วครับแต่ว่าผมเน้นสะสมซะส่วนใหญ่ก็เลยยังอยู่กับผมนะครับ มาดูความสวยงามเนาะ ด้านหน้านะครับบางทีใช้กล้องจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวให้ดูใน นี้ดีกว่านะครับในภาพจริงเลยไม่ต้องใช้กล้องนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หลายๆคนถามว่าทำไมผมไม่ค่อยใช้กล้องส่องพระ เพราะว่าผมดูบางอย่างดูตาเปล่ามองเห็นนะครับแต่กล้องส่องพระมีไว้ทำอะไรรู้ไหมกล้องส่องพระมีไว้ดูตำหนินะฮะ ดูอย่างเลขโค้ดอย่างหนึ่งที่ผมต้องใช้กล้องส่องเพราะว่าเลขโค้ดอย่างเงี้ยเลขโค้ดตัวเล็กผมมองไม่เห็น ผมก็เลยต้องใช้กล้องส่อง เลขโค้ดตัวเล็กผมก็เลยต้องใช้กล้องส่องแต่ ถ้าดูพระแท้พระปลอมคือดูตาเปล่ารู้เรื่องถ้าพระแท้ต้องดูง่ายครับไม่ต้องตะขิดตะขวงในใจเลยว่า พระแท้มันน่าจะแท้นะมันพระแท้ไม่มีคำว่าน่าจะแท้พระแท้มีแต่คำว่าแท้นะครับไม่มีน่าจะไม่มีแบบถ้าเราน่าจะปุ๊บแสดงว่ามันมีโอกาสปลอมแหละพอมีโอกาสปลอมเราก็มีโอกาสเจ็บตัวนะครับในการเช่าคือเช่าพระอย่าใช้คำว่าน่าจะอย่าใช้ความน่าจะเป็น เช่าพระไม่ใช่ซื้อหวยนะฮะทุกท่าน เช่าพระเรามีโอกาส จะได้ของแท้มีโอกาสที่จะไม่พลาดเลยไม่ใช่ถ้าซื้อหวยมีโอกาสผิดมีโอกาสถูกซื้อมันมีความรู้แต่เช่าพระเรามีความรู้เราไปเช่าเราไม่มีทางโดนหลอกเนาะ เช่าพระเราไม่มีทางโดนหลอกนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีความรู้เราก็ไม่โดนหลอกนะ อันนี้เนื้อเงินนะครับให้ชมเนื้อเงินนะครับสำหรับการสอนดูแท้ปลอมเนื้อเงินลงยาผมก็ทำไว้แล้วนะครับเหลือทองแดงลงยาขาวก็ทำไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้เนื้อเงินลงยาน้ำเงินจริงๆมีเหรียญเปล่าอีกหนึ่งเหรียญนะทุกท่าน มีเหรียญเปล่าหนึ่งเหรียญดู นี่คือเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมทองก็มีเก็บเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับป้องกันการเลี่ยมพลาสติกก็ดีนะครับป้องกันพระหล่นอย่างเงี้ยพระกระแทกลงไปแบบนี้พระกระแทกลงไปแบบนี้นะครับก็ไม่เกิดผลเสียหายอะไรกับตัวพระนะฮะ นอกจากคุณเอาไปหักสองท่อนตัดเลื่อยอะไรอย่างเงี้ยคือพังแน่นอนนะครับแต่ไม่มีใครทำนะฮะ แค่เปรียบเทียบเฉยๆว่ามันรุนแรงขนาดนั้นไม่มีใครทำหรอกแต่ว่าถ้าพระใช้งานตามปกติเงี้ยไม่มีทางเสียหายหรอกครับมาดูด้านหลัง โค้ดสำหรับรุ่นนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่คือเลข code number นะครับหมายเลข number แล้วก็อันนี้จะมีโค้ดคล้ายๆรูปใบโพธิ์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูสีเขียวแล้วกันมันจะชัดกว่าเนาะ โค้ดนะครับต่างๆอันนี้สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงิน ต่อมามีอยู่ เหรียญเดียวในถาดนี้เลยนะครับคือสีแดงนะ สีแดงนะครับ สีแดง เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะฮะรุ่นนี้สวยงาม เป็นเงินลงยาแดงไตรมาส59นะครับส่วนใหญ่เขาจะนิยมสีแดงกันอย่างรุ่นพันล้านรุ่นชนะจนนิยมสีแดงแต่ไตรมาส59สีน้ำเงินนิยมเนาะ เพราะว่าน้ำเงินหลายๆคนชอบพอมีความชอบที่ตรงกันหลายๆคนทำให้เกิดความนิยมขึ้นมานะครับ หลายๆคนชอบตรงกันก็เลยเกิดความนิยมขึ้นมาเหมือนกันการต่อโค้ดทุกๆอย่างนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะ นี่เป็น code number นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีโค้ดใบโพอยู่ตรงนี้คล้ายๆใบโพนะครับ นี่คือด้านหลังของไตรมาส59เนื้อเงินลงยานะครับสีแดง มาดูสีเขียวกันบ้างสีเขียวดูง่ายนะครับ สีเขียวผมมีทั้งหมดในถาดนี้3เหรียญนะฮะ มีทั้งหมดในถาดนี้3เหรียญนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับ1เหรียญละกันเนาะ เป็นสีเขียวนะครับ สวยนะครับ ผมพูดเสมอว่าสวยเพราะว่าสวยจริงๆไม่ได้โม้ไม่ได้โกหกเลยเพราะว่า บรรยายด้วยภาพด้วยตาสายตาของทุกๆท่านที่ดูไปพร้อมๆกันอยู่แล้วนะครับ นี่ไงโค้ดที่ผมบอกว่าถ้าไม่เลี่ยมจะเห็นชัดเจนแบบนี้นะฮะ โค้ดแล้วก็เป็นโค้ดน่าจะเป็นอุนะฮะ อุอยู่ข้างใน พยายามหาโฟกัสอยู่อึ๊บ เจอไหมเจอแล้วนะครับนี่โค้ดแบบนี้นะครับ โค้ดแบบนี้ แล้วก็มีเลข number อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ นี่เป็นเลขนะครับหมายเลข3เหรียญเนี่ย3เหรียญผมมีทั้งหมด3เหรียญรับเช่ามานะครับ เจ้าของพระผมว่าได้มาไม่แพงหรอกครับผมรับเช่ามาเหรียญละเป็นหมื่น นะฮะ ก็ส่งมาได้ส่งมาพร้อมราคามาเลยบางอย่าง ราคาพระอยู่ที่เราตกลงกันนะครับอยู่ที่เราสองคนตกลงกันนะครับระหว่างเจ้าของพระกับคนผู้เช่านะครับ แล้วนี่คืออีกอย่างหนึ่ง ที่ยังไม่ได้หยิบให้ดูนะฮะอันนี้เป็นเนื้อ กะไหลนะครับกะไหลทองลงยาน้ำเงินจริงๆมีกะไหลทองลงยาแดงนะครับมีอีกสีหนึ่งแต่นี้หยิบมาให้ดูเฉพาะสีน้ำเงินนะ อันนี้นะครับเนื้อกะไหลทองลงยานะครับ กะไหลทองลงยาจะต่อโค้ดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวาของเรานะครับ แบบนี้นะฮะก็โค้ด95ตรงหูเหรียญด้านบนนะครับด้านหน้าก็จะลงยาสีน้ำเงินกะไหลทอง แต่กับเนื้อเงินลงยานะครับก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับอยู่ที่ใครชอบแบบไหน วันนี้ที่พูดมา คืออาจจะยาวนานนิดนึงแต่ว่าวิธีการแยกบล็อกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมศึกษามาแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ได้เหรียญมานะครับ เนื้อล่างๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่จะมี1บล็อกที่ ยังไงนะ ที่จะมีจุดนี้ที่ผมเรียกว่าบล็อกจึ๊กมีจุดจึ๊กลงไปแบบนี้เห็นไหมตรงขอบเหรียญนะครับจะมีขีดหนึ่งขีดจึ๊กลงไปอันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อกระไหลทองแล้วท่านจำไว้นะครับว่าตรงนี้มีนะฮะ สำหรับเนื้อล่างๆนะครับ จะมี1จึ๊กขีดลงไปเห็นไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับจะมี1จึ๊กขีดลงไปแบบนี้ตรงนี้นะตรงนี้ตรงเนี้ย จะมี1จึ๊กขีดลงไปแบบนี้เนื้อล่างๆพวกทองแดงทองทิพย์อัปปาก้ามีทุกเหรียญนะครับมีทุกเหรียญทองแดงทองทิพย์อัปปาก้ามีทั้งหมดนะฮะมาดู ทุกท่านดูพร้อมกันนะครับมีไหมเหรียญนี้ มีนะฮะมี นะครับ นี่มีไหมอันนี้เป็นนวะแถมทองคำนวะนี้จำนวนการจัดสร้างเท่ากับเหรียญทองคำนะครับเพราะว่านี้เป็นเหรียญแถมทองคำนะครับมีไหม ดูดิมีไหม นวะมีไหมเหมือนจะไม่มีนะดูตาเปล่าแล้วไม่มี ดูตาเปล่าแล้วไม่มีแสดงว่านี้บล็อกเดียวกับบล็อกเงิน นะครับถ้าไม่มีแสดงว่าบล็อกเดียวกับบล็อกเงินแต่มีวิธีสังเกตนะครับของปลอมที่มันไม่มีจึ๊กแบบนี้ก็มีนะครับของแท้ที่ไม่มีแบบนี้มันก็มีนะครับ เอามาดูทองแดงนี่ทองแดงธรรมดาเนี่ยจะมีขีดจึ๊กแบบนี้ไหม ต้องหมุนเหรียญให้ดีหามุมแสงนะครับ นี่มีนะเห็นไหมนี่มีนะ นี่มีนะครับขีดแบบนี้1ขีด นะครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเจอจะแท้นะแต่ว่า หลังจากวิดีโอนี้ของปลอมอาจจะทำตามไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเอามาดูเนื้อที่ผมชอบอีกหนึ่งเนื้อนะครับทองแดงลงยาขาวดูซิว่ามีขีดจึกไหม ผมบอกว่าเนื้อล่างมีมีเห็นไหม ขีดตรงนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรผมว่าขีดมันขีดจึกลงไปแบบนี้เหมือนรอยปากกานะครับเหมือนเขาทำเพื่อจงใจให้เราแยกแยะแม่พิมพ์ได้นะครับผมก็ไม่รู้เจตนานะครับแต่รู้ว่าหลังมี2บล็อกแน่นอนนะครับสำหรับเนื้อเงินไม่มีนะฮะ สำหรับเนื้อเงินไม่มีขีดแบบนี้นะครับทุกๆท่าน ส่องยังไงก็ไม่เจอนะครับนี่คือโฟกัสชัดสุดละ เห็นไหมว่าไม่มีสำหรับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินไม่มีขีดแบบนี้นะครับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะ เห็นไหมเนื้อเงินจะไม่มีขีดแบบนี้นะครับ เนื้อเงินไม่มีขีดแบบนี้ ดูครบทุกสีเลยเนื้อเงินไม่มี เพราะว่าหลังมันคนละบล็อกกัน หลังมันคนละบล็อกกันนะครับ หลังมันคนละบล็อกกัน มาดูสุดๆเลยมาดูเนื้อเงินหน้าทองคำ ไม่มีเพราะว่าคนละบล็อกกัน แต่ว่าที่สำคัญวันนี้คือ จะบอกว่าเนื้อล่างที่ไม่มีขีดแล้วแท้ก็มีนะครับเนื้อล่างที่ไม่มีขีดแล้วแท้ก็มีนะฮะ นี่เป็นเนื้ออัลปาก้าที่ไม่มีขีดนะครับวิธีการดูประกอบกันใช้ประกอบกัน2จุดนะครับเห็นไหมว่าเนื้อล่างปกติมันต้องมีนะ เนื้อล่างคือเนื้อทองแดงทองทิพย์อัลปาก้าทองแดงลงยาอะไรต่างๆก็ลายทองลงยาเนี่ยเป็นเนื้อล่างเห็นไหมว่าอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์มีขีดจึ๊กตรงนี้นะครับเห็นชัดเจนเลยมาดูอัลปาก้านะครับทุกๆท่าน มาดูอัลปาก้านะ อัลปาก้าเหรียญนี้นะครับพิเศษไม่มีขีดนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังมี2บล็อกหลังจะเป็นเนื้อเงิน อันนี้เป็นบล็อกเนื้อเงินเป็นบล็อกเนื้อเงินบล็อกเดียวกับอันนี้ที่ใช้ในการจัดสร้างบล็อกเดียวกับอันนี้ที่ใช้ในการสร้างนะครับมาดูว่าวิธีการพิจารณาว่ามันแท้แต่ว่าไม่มีขีดแต่แท้ดูยังไงนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะไปดูแค่ขีดนะครับแยกแยะแค่นั้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เนี่ย ไม่มีขีด แต่ว่าเนื้อ ทองทิพย์มีขีดนี่มาดูทองทิพย์มีอันนี้มาเอาดูใหม่ อัลปาก้าไม่มีขีดแต่ทองทิพย์ มีขีด อาจจะหมุนเหรียญหามุมแสง เห็นไหมว่าทองทิพย์มีขีดนี่มีขีดเนี่ย ขีดตรงเนี้ยขอบเนี้ยเห็นไหม มีขีด กับไม่มีขีดแต่แท้เหมือนกัน นี่อีกหนึ่งจุดที่ท่านต้องพิจารณานะครับ คือ ตรงนี้ที่พยายามแนะนำหลายๆท่านนะครับ คือตรงนี้ นิ้วไก่ หลายๆท่านส่งข้อความมาถาม ถ้าเป็นบล็อกเนื้อเงินนิ้วไก่จะมีประมาณ5นิ้วนะครับต้องส่องโดยละเอียดอีกทีนึง เนี่ยนิ้วไก่จะมีแฉกนะครับ ถ้าเป็นบล็อกเนื้อเงินนะครับ นิ้วไก่จะมีแฉกแบบนี้ส่วนถ้าเกิดเป็นเนื้อ บล็อก ขีดจึ๊กนิ้วไก่จะไม่มีแฉกจะเหมือนมีแค่2อันโดเดออกมานะครับ แบบนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อบล็อกที่มีขีด เรียกว่าบล็อกขีดแล้วกัน บล็อกขีดตรงเนี้ยขอบขีดบล็อกขอบขีดแล้วกันไม่รู้จะตั้งว่าอะไร เนี่ยตรงขอบที่เป็นขีดตรงเนี้ย นิ้วไก่จะมี2นิ้วไม่มีแฉกแบบนี้นะครับ จะไม่มีแฉกแบบนี้ ส่วนถ้าเป็นบล็อกเนื้อเงินนะครับ ทุกท่านสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นบล็อกเนื้อเงิน นิ้วไก่จะมีแฉก นิ้วไก่จะมีแฉกตรงคำว่ารวยจะมาชนคำว่ารวยนะครับ บล็อกเนื้อเงินจะไม่มีขีดข้างตรงนี้นะฮะบล็อกเนื้อเงินจะไม่มีขีดข้างตรงนี้ รู้ได้ไงเนี่ย คุณธีรภัทรคุณโม้หรือเปล่ามาดูนะครับ คุณโม้หรือเปล่ามาดูว่าไก่ของเนื้อเงินเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าข้างๆไม่มีขีด นิ้วไก่ต้องมีแฉกแบบนี้ นี่คือเนื้อเงินจะติดชัดเจนเพราะเนื้อเงินจะนิ่มกว่า ถ้ามาเทียบกับ เป็นเนื้อล่างๆเนี่ย นิ้วไก่จะต่างกันมากนะครับ ตรงนี้นะครับ บล็อกหลังเลยมี2บล็อกที่เรียกว่าบล็อกหลังมี2บล็อกเห็นไหมเห็นไหม นี่นิ้วไก่ไม่มาชนคำว่ารวยนะฮะมีแค่2ขีดไม่มาชนคำว่ารวยนะครับ ท่านที่ ส่งมานะครับ นี่จะมีปุ๊บไม่มาชนคำว่ารวย ส่วนอันนี้ จะมีแฉกบล็อกเนื้อเงินนะครับ จะมีแฉกแล้วก็มาชนคำว่ารวยนะครับ ชนยอยักษ์เลยเห็นไหมมีแฉก4แฉกแบบนี้ ประมาณ 4-5 แฉกนี่แหละต้องนับโดยละเอียดเนาะ ส่วนอันนี้นะฮะ ไม่มาชนเห็นไหม ไม่มาชน แล้วกลับมาดูเหรียญที่ผมบอกว่าแท้แต่ว่าไม่มีขีดข้างแท้แต่ไม่มีขีดข้างเป็นบล็อกเนื้อเงิน นะครับ เห็นไหมว่านิ้วไก่มีแฉกมาชนคำว่ารวยนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันนะเนาะแม่พิมพ์เดียวกันก็จะออกมาลักษณะเดียวกันนิ้วไก่มาชนคำว่ารวยและไม่มีขีดตรงนี้เหมือนเนื้อเงิน ส่วนถ้าเป็นเนื้อที่มีขีดอ่ะจะไม่มาชนคำว่ารวยง่ายๆนะครับเหมือนผู้สร้างเขาตั้งใจให้เราแยกแยะแม่พิมพ์ได้อันนี้ทองแดงเห็นชัดนะครับว่าจะมีขีดตรงนี้ทองแดงเห็นชัดว่าจะมีขีดตรงนี้ แล้วมาดูนิ้วไก่เป็นบล็อกทั่วไปบล็อกเนื้อล่างทั่วไปจะไม่มาชนคำว่ารวยนะครับ จะไม่มาชนคำว่ารวยนะฮะ แต่ว่า กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งมาดูอีกครั้งหนึ่งเนื้อเงินเหรียญอื่นก็ได้อะ เนื้อเงินจะมาชนคำว่ารวยแบบนี้ผมเคยแนะนำไว้แล้วจะมาชนคำว่ารวยแบบนี้อันนี้เป็นการดูแท้ปลอมได้นะครับ จะมาชนคำว่ารวยแบบนี้นะฮะ แล้วตรงนี้ไม่มีขีดแล้วนิ้วไก่จะเป็นลักษณะแบบนี้ถึงจะแท้นะครับไม่ใช่ไม่มีขีดไม่ใช่ว่าไม่มีขีดแต่ว่า นิ้ว ไก่ เป็นอีกแบบหนึ่งก็ไม่แท้นะครับต้องดูหลายๆจุดรวมกันพระแท้ ดูจุดเดียวบอกว่าแท้ไม่ได้แต่พระปลอมดูจุดเดียวแล้วคุณรู้เลยว่าปลอมนะครับฝากไว้ว่าพระแท้ต้องดูหลายๆจุดส่วนพระปลอมบางองค์ดูแค่จุดเดียวรู้นะฮะว่าปลอม นะครับ อันนี้คือสรุปนะครับสรุปว่า พระเนื้อล่าง ทองแดงทองทิพย์อัปปาก้ากระไหลทองต่างๆมีหลัง2บล็อกนะครับนี่เป็นข้อมูลนะครับมีหลัง2บล็อก ก็คืออันนี้เป็นบล็อกเงินบล็อกเดียวกับบล็อกเงินนะครับที่ไม่มีขีดข้างแล้วก็ ที่บล็อกเดียวกับบล็อกเงินคือไม่มีขีดข้าง และก็นิ้วไก่มีแฉกมาชนคำว่ารวย นิ้วไก่มีแฉกมาชนคำว่ารวยแบบนี้นะครับ เป็นของแท้นะครับ ส่องพระต้องหมุนนะ หมุนหาแสงหมุนหามุมแต่ของปลอมคุณหมุนยังไงคุณก็ไม่เจอนะฮะ ของปลอมคุณหมุนยังไงก็ไม่เจอนะครับ อย่าไปหมุนเลยนะครับเวียนหัว นี่คือพระแท้ที่คือไก่จะมาชนคำว่ารวยนะครับอันนี้เป็นบล็อกเงินเนื้อล่างบล็อกเงิน ส่วน บล็อกธรรมดา คือบล็อกเนื้อล่างบล็อกธรรมดามีขีดตรงนี้ มีขีดตรงนี้ และไก่ไม่มาชนคำว่ารวยง่ายๆสรุปง่ายๆแบบนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับรบกวนกดติดตาม YouTube กด ไลค์วิดีโอนี้กดถูกใจครับกดนิ้วโป้งถูกใจแบบนี้ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆท่านจะได้ป้องกันตัวเองไม่โดนพระปลอมนะครับแล้วก็ใครที่มีพระแท้ก็ส่งมาให้ผมรับเช่าได้ที่เพจตรวจสอบและรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ต่อด้วยโดยกุ้งธีรภัทรนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีมีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จนขอให้บารมีหลวงพ่อรวยคุ้มครองทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีพระแท้สวัสดีครับ
ฐานะที่ยังล้มป่วย